ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม Thaisakol คนอีสานครับ ทนายห้วยราชมารายงานตัวครับผม พี่น้องครับ กำลังบึมบึมบึมอยู่นี่ครับผมไฟครับหม้อหนึ่งครับผม มื้อนี้มีลาบปากครับ ลาบปากครับผมของแซ่บมื้อนี้ พี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่าอีหยังครับ นี่ น้ำก็ว่าในเดียดล่ะฮะ ที่บ้านเอิ้นน่องควายครับผม ภาษากลางภาภาษากลางเพิ่นก็สิเอิ้นว่า เอ่ออีหยังล่ะรก รกควายครับ ภาษาขแมเพิ่นก็อีหยังก่อ ซอกกระใบครับผมถ้าผมจำบ่ผิดนะ <laughs> ว่าน้องก็จะบ่เป็นครับผมพี่น้องโอ้ยอยากบอกอยู่แต่ยังบอกบ่เป็นครับ เอาพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาล่อเบิ่งตอน มันสิสุกเป็นยังไงครับมาเฮ็ดแนวกินกันครับว่าสิเฮ็ดหยังครับผมพี่น้องติดตามครับผม น้ำปูมแล้วครับผมบุบบุบบุบแล้วผมบุยบุยแล้วครับ เออ พี่น้อง ต้มน่องควายครับผม ของแสบของแสบ แต่ว่าผู้บ่กินก็บ่กินครับผมบ่ว่ากัน ผู้กินก็กินครับ แล้วแต่ครับผมพี่น้อง อ่า หลังจากนี้ จากต้มนี่ เราก็จะเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งครับผม เฮ็ดให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ เปลี่ยนน้ำเลยครับบ่เอาน้ำนี่ ผมจะเป็นหนึ่งครับผม พี่น้อง หนึ่งอีกข้างอีก ก็แบ่งกันครับมันใหญ่มันหลายแบ่งกัน แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดอีกอันหนึ่งเพิ่นอาจสิออมของเพิ่นแกงของเพิ่นแบบของคนเหนือของเพิ่นครับผม ฟืด ฟืดฟืดฟืด เอา เดี๋ยวติดตามครับผมไปเรื่อยๆเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปครับผม เอาตักตักตัก ต้องเอาขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำครับผมยังเป็นตะกิน เพราะว่าเฮาสิบนหนึ่งครับผมเฮาต้มโดนที่เหลือเกินครับสามชั่วโมงแล้วครับผมนี่ ยังขี้บ่ได้บ่ โอ้ยระวังมัน โอ้ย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 เอาไปใกล้ๆนี่สนอกโอ้ย
สเด็จในถ้วยนึง
เออพ่อซ้ำนั่นแหละ เอาไว้ซ้ำนั่นแหละเอาต้มให้มันเปื่อยๆยกขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำ เอาทิมเนี่ยนี่หัวตะไคร่เอายังแม่แม่ข่อยบ่ <laughs> มา
เน้นส่วน
ให้มันสะเด็ดน้ำพอดีแล้ว พี่น้องครับผมเบิ่งเอาครับ เออที่เหลือให้มันเปื่อยอยู่แน่นั่นแหละซ้ำนี่กับสุดยอดแล้วครับผม หาหมองตั้งก่อนนี่ อ่าอยู่บ้านเอื้อนมักไข่สาครับนี่ อยู่บ้านที่เอื้อนมักไข่สาได้นี่ แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆเดี๋ยวเห็นน้ำจิ้มครับผม ติดตามสูตรน้ำจิ้มครับ <laughs> มีอย่างแน่ ผัก เอ้า ของดีครับผมนี่ ของดีสูตรนี้เฮ็ดเองครับ อ่า น้ำขมครับผมพี่น้อง ข้าวคั่ว พริกป่นอยู่ใส่เดี๋ยวหาพี่น้องพี่น้องครับผมเดี๋ยวเฮ็ด น้ำจิ้มแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนครับผมพี่น้อง นี่ จัดไปอื้ออื้ออื้อ ต้นใน หอมผักชีครับ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มลาบครับผม มันถึงคิวมึงอย่าต้องห้องว่าต้องมาลองหรอก <laughs> นี่ แต่ยังแน่ครับผมผักขึ้นหน่อยเฮ้ยพริกป่น เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ นี่ครับผมโป๊ะ ผงนัวผงนัวพี่น้อง ผงแซ่บอย่าลืมเด็ดขาดคือผงแซ่บครับผมนี่ ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่หลายครับ ใส่เพราะมันแซ่บนี่ครับผม เพราะไงคำปั่นเพิ่นบ่ค่อยกินเพิ่นว่า บ่เป็นหยังครับบ่ค่อยกินครับผม โอเค ใส่อีกก่อนจังหน่อย นี่ น้ำปลาหน่อยนึงครับผม พี่น้องของแซ่บครับนี่ โอกอีโอโอกมันว่าครับผมเอาไว้ก่อน ต้มสดสดโกโก้เอาไว้ก่อนโอ้คือหลายแท้ ผมแห้งงานเขาเลย ของผมนะครับนี่ ของแซ่บ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วครับ นี่ครับผม คนมังกรหอมไป พอดีไป เลี้ยงหอมมันหอมอยู่แล้วครับเพราะว่า เขาใส่ข้าวคั่วข้าวเหนียวครับผม นี่นี่ นี่ ใส่หอมเข้าไป นี่ ง่ายๆครับผมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มลาบ แต่อันนี้น้ำเป็นน้ำจิ้มของไอ้ น้องงัวน้องควายล่ะครับ โอ้ยคือห้องดูแต่เนาะ เดี๋ยวซิมมึงยังน้อยครับผม อือ พี่น้อง พ่อครับใส่อีกมันจะเกินครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม นี่คือน้ำจิ้มเฮา เดี๋ยวจังเอาผักกินกับเอาครับผม เรียบร้อยครับน้ำจิ้ม เดี๋ยวสิ สิหั่นครับผมพี่น้องมาเนี่ย แคบพี่น้องมันแคบ โอ้ยพี่น้องเอ้ยของแสบของแสบครับผม มา ของแสบ ของแสบครับผม โอ้เปื่อยดีขนาด สามชั่วโมงบ่เปื่อยมันหูไปครับผม ต้มอยู่สามชั่วโมงพุ่นนี่ อือ อือ อือ
อ่าเดี๋ยวตรงยก
น้องเอ้ยแซ่บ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  แซ่บแซ่บครับผม ไข่สานี่อยู่บ้านอื่นมาไข่สาครับ แซ่บด้วยครับผมมาไข่สาโอ้โอ้ ผมมากินจังไข่สาเลยนะครับ อย่างอื่นผมบ่เท่าใดดอก <laughs> ผมว่าบักไข่สามันแซ่บครับ อันมันบักไข่สาเนี่ยบ่แซ่บด้วยครับผมโอ้แซ่บอยู่ ผมบ่มัก ไอ้เรื่องแซ่บมันแซ่บอยู่แต่ว่าผมบ่ค่อยมัก ผมมักแต่บักไข่สาครับ นี่ครับผม นี่ เอ้ย เอ้ยของแซ่บของแซ่บ ของแซ่บ อื้อเบิ่งเอาครับผมนี่ เบิ่งเอาครับผมนี่เบิ่งเอาของแซ่บ ที่แตะ บ่ได้แซ่ข้าวเหนียวครับผม เสียดายครับ อี อี มาลายไหลครับผมพี่น้อง อือ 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 แซ่บ ให้พ่อใหญ่ครับปั่นชิมครับผมให้เจ้าให้พ่อใหญ่ครับปั่นชิมเอามาข้ามใหญ่ๆในกระบอก
เดี๋ยว โอ้ขนาดนี้ก็พอละ
เอา ไหน เออ เป็นยังไงเป็นยังไงสุกบ่
น้ำจิ้มมันแซ่บเรื่องซุปมันโอ
โอ้ยน้ำจิ้ม้แซ่บเพิ่นว่า
ยเกินแล้ว
สามชั่วโมงบ่สุกเกินไปเปื่อยดีขนาด
เอ้ย
เอ้ยแซ่บบ่ยกโป้ดู
แซ่บแซ่บ
สูตรเด็ดครับผมน้ำจิ้มพี่น้องสูตรเด็ด น้ำจิ้มลาบเลยครับผมให้ยังอีกนั่น
โอ้อันนี้ก็จิ้มเนาะ
เอาอีกนะ
แล้วกินให้มันอิ่มตัว
โอ้ เอาก็กินกระดกกระเดียอะไรเอาเอาเอาเล็กแน่ก็เฮ็ดไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะไปซิมให้เบิ่งหวานแซ่บจำใดครับ ไปซิมอยู่หม่องผุนเลย เอาเฮ็ดไป
นี่หั่นใส่มันเป็นตอนๆเลย
อืมจัดไป ดอกมามาพี่น้องมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนึง
ฮะ
อันนี้เดี๋ยวอันนึง
นี่ครับผมพี่น้องนี่น้ำจิ้มครับมาเด้อมาเด้อ ของแซ่บได้ครับนี่ของแซ่บ นี่ของแซ่บครับผมของแซ่บ เออนี่ เออ เอาพี่น้องเมื่อรอ
เอา
นี่ น้ำจิ้มแบบขมๆ น้ำจิ้มลาบนะครับผม ผมมักแบบนี้ แล้วสูตรวิธีเฮ็ดบ่ให้มันแฉะบ่หยังหมูเป็นหยังครับบาดจะซิมอีกแล้ว
ชิมก่อนแล้วชิมก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ เอาไอ้ซิมอีกด้วยเอาเอาเอาผมบ่ได้ซิมให้เบิ่งอยู่เอ้ยเป็นไง
แซ่บ
เอ้ยเดี๋ยวผมจะซิมผมจะซิมครับผมพี่น้องผมจะซิม อ่าพี่น้องผมซิมบ้างผมซิมบ้างมา ผมมักคำใหญ่ๆครับผม นี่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 เห็นบ่เห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยว นี่น้ำจิ้มครับผมออกนี่นะเกะกะ ผักกับบ่เดี๋ยวมานำเนาะผักมีอยู่ดีครับผมบ่ออกมาที่ท่านได้ออกมาแต่ว่าอยากซิมก่อนครับผม
ลืมลืมครับ ลืมลองชิมก่อน
พี่น้องครับผม สุดยอดครับผมผมหวานหวาน น้ำลายแตก <laughs> มามาพี่น้องมาโอ้ยพ่อก่อน พ่อก่อนผมมีผักเดี๋ยวหาผักก่อน สุดยอดว่าบักเขือคืนกรอบพี่น้อง บักเขือคืนกรอบนี่หายากได้ครับผม
หายาก
หายากหายาก
แต่อธิบายบ่ได้เนาะ
อธิบายไม่ได้อีก <laughs>
มามาเด้อพี่น้องเด้อ
ของแซ่บๆครับผมเดี๋ยวชี้ไปพี่น้องเบิ้งกันเดี๋ยวกินให้พี่น้องเบิ้งครับ ของแซ่บๆครับผมอุ้ยถอดหมวกก่อนเดี๋ยวพี่น้องอยู่ว่า ไหนเสียงผู้ใด ไม่อยากจะไปใส่มาใส่ นี่พี่น้อง โอ้หมวกตกนี่ครับผม สุดยอดครับนี่ อ่า บักไข่สาที่บ้านเอื้อนบักไข่สาครับผมพี่น้อง นี่ครับโอ้ยแก้วแซ่บๆอืม น้ำผัก อืมกินมะเขือ อืมมะเขือคืน ยังก็ เพาะ
อืมเขียวคืนเปาะ
มะเขือคืนเปาะแซ่บ สุดยอดครับ การของผมคุณน้อง ผมยังอยากต่อ มามากินกันมาไป มามามา กินกันครับ <laughs> สุดยอด
คนยัง
เอาแล้วพี่น้องครับผม ที่มีก่อน ตักเขามาตักเขามา เสียดายยังหูว่าพี่น้องเสียดายตรงที่ว่า เขาเป็นข้าวเจ้าครับคนเขาไม่ได้แช่อยู่บุรีรัมย์ครับผมอยู่บุรีรัมย์ต้องกินข้าวเจ้าเป็นหลัก ข้าวเหนียวเป็นร่องครับผม <laughs> ผู้ใดมาอยู่แรกๆเนี่ยต้องทำใจครับต้องปรับสภาพ <laughs> หิวเร็ว อิ่มเร็วหิวเร็วครับผมข้าวเจ้า ถ้ากลับไปบ้านนี้ทำใจอีกปรับสภาพอีกครับผม ไปเจอข้าวเหนียวให้อิ่มเร็วครับผม หิวซ่าอีก กินแค่เมื่อกี้กินเมื่อเช้านี้เนี่ยตอนเที่ยงไม่ต้องกินเลยครับผมกลับไปบ้านต้องรอกินเนี่ยมื้อแรงครับผมพี่น้อง เออซามัน นำก่อนครับผม อืมมาเกลือเกลือ
ข้าวของฮ้อน
โอ้เขา เนื้อข้าวเจ้าครับ
เอา ข้างหน้ามั้ง อยากนั่งกินมาอุ่นมันฮ้อน
บ่มีข้าวครับเพราะว่าข้าวเห็ด ถูกสูตร น้ำแรก ใส่อีหยังก่อน หมกแควน น้ำแรกใส่หมกแควนครับผม
วัน ใส่ใบตะไคร้ข่าแล้วก็
เออ นั่นแหละ พอมันต้มเดือดสุก ปาด ปาดเอาเลือดออก เปลี่ยนน้ำครับผม
เป็นน้ำ
ใส่น้ำสองโอ้ยสะอาดจังสีเลยครับผมพี่น้อง นี่เบิ่งเอานี่ สะอาด สิบ่มี เลือดมีหยังติดครับผมนี่เบิ่งเอา สะอาดครับผมดิ พี่น้องเบิ่งเอา บ่มีเลือดมีหยังติดเลยใส่น้ำสองครับ เห็นบ่ล่ะ <laughs> นี่เอามาใกล้ไปเดี๋ยวบ่เห็นบ่บ่หูจะว่างนี่แหละนี่
ว่าไงผมไม่กินข้าวอะไรกัน
เออ บ่มีกินข้าวครับผม พอน้ำสองนี่โอ้สุดยอดเลย ข้าว มีอยู่ข้าวข้าวเดียวมันสิเบิด <laughs> <laughs> ก็เดี๋ยวจิเบิร์ดครับผม อยากพ่อครับผมอยากพ่ออันนี้ <coughs> มีสองแบบเนาะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดน้ำสอง เอาไปหนึ่งเลยครับผม ต้มน้ำแรกแล้วเอาไปหนึ่งครับ ปาดปาดละล่าง ปาดปาดสลัดสลัดให้เลือดออกแล้วก็เป็นหนึ่งครับ เจ้าสีคือกันครับผม อันนี้เฮาเฮ็ดสองน้ำ แต่ข้าวบ่ข้าวดอก บ่ข้าวอยู่ข้าวเดียวเบิด <laughs> ห่วย
เออจำว่าจะว่า
ข้าตาบอกครับผมข้าตาบอกพี่น้อง
ข้าวเดียวจะหมดแล้วหมดออกก่อนแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวกับเบิดกวนครับผม ผัก บักตัวนี่ก็ปลูกเอง ว่านคือว่าเบิดหมู่บ้าน
เก็บข้าว มันใหญ่ไว้เนาะ
บอก
ขึ้นก็โตเลย
หวานเนาะ
เอาจำขนาดนี้ ใหญ่กว่านี้กันแน่ครับตกจำแซ่บ
โอ้พี่น้องเอ้ย มานอกของหน้ามียังก็กินนั่นครับผม เดี๋ยวว่างๆสิตึกปากเพื่อนเขาปั่นร้อยตึกปากว่านผม มาหอดไม่เห็นต้มหัวปลา หนาวหนาวเนาะมาช่วยกันตึกปลาเนี่ยเพชรตึกเนาะเป็นบ้า แล้วมันเต้าเว้ยเจ็ดโมงในช่วงตึกปลาโอ้ไปออกปากอะครับ ล่มก็ล่มหนาวก็หนาว ไอ้คือก็เป็นบ้าเออ ร้อยตึกผู้เดียวครับผม ผมกับ แต่มาท่านต้ม แก้วแซ่บเมื่อแล้วครับ แก้วสุดยอดเลยสุด
อยากสมมติคน
อืม อืม พี่น้องครับผม สูตรสุดยอดครับ เดี๋ยวกินในเบื้องข้ามสุดท้ายก่อน ข้ามยังไงครับผม
เปิดบ้านเนาะยัน
บ่เป็นหยังดอกแก้วแก้วสิเบิด
ยัน ยันมาเปิดเนาะ
แก้วสิเบิดก่อน <laughs> แม่ก็ปั่นคุยเอาคุยเอาละ เดี๋ยวข้ามสุดท้ายก่อนโอ้ย แก้วแซ่บที่แหละครับผมมันสิเบิด <laughs> เอ้ยบ่ไหวบ่ไหวครับผมพี่น้องนี่ข้ามสุดท้ายครับผม อือ อืม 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 ติดตามครับผมตอนนี้หวยราชไม่ใช่ข้ามปั่น ปีนี้เบิดแล้ว <laughs> หายกับท่าน ออกขึ้นนอกให้ทายท่าน <laughs> ติดตามครับผม กินหาว่ากันไหม สวัสดีครับผม โอเค เดี๋ยวอีกคำหนึ่งอ่ะ แซ่บๆโอ้แก้วเบิดอ่ะโอ้ยเด็กแก้วใหม่ตัวนึง เนาะให้แก้วมาก่อนครับผม
ได้บ่
เอ้า เจ็ดเค